ทอดกฐินวัดสายไหม 2ค่ะ ปีนี้ปีที่ 3จะทำไปเรื่อยๆ แต่ปีหน้าขอไปสายไหม 1นะ
ของเข้าเหรอไปกินคน
ในกล่องอะไรกัน นับเลย ในถุงนับเลย มันมีมาเพิ่มอีกนะ
ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเอาไปหลอกเอาไปกองข้างนอกก่อนนะโอ้ยปลาหมอเยอะเหมือนกันมั้ยไอ้ปลานิน วางก่อนวางก่อน
ให้พี่เขาช่วยยกให้พี่เขาช่วยยก
ไปโคมไปนู่นไปนู่น
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
เป็นตัวแทนสายบุญของคุณจุ๋มมิรันตีและตัวคุณจุ๋มมิรันตีเอง
น้ำปล่อยเลยพี่ ไป เดี๋ยวช่วยฝั่งนู้นน้องมา มันลื่นมันลื่น
ไอ้ม่อนระวังลื่นนะลูก
ไปลูกมันน็อกน้ำ ไป
เดี๋ยวมันก็ไปเองเดี๋ยวมันก็ฟื้นเดี๋ยวมันก็ฟื้น
ครับพ่อ ก็ต้องเหลือไม่มากกว่าเดิม
9 รอบจัดไปยาวๆมิวสิกจัดไปยาวๆเต็มคาราเบลไปเลยนะ ร้อนไม่เป็นไรคุณโยมเราร่มเย็นด้วยบุญนะ
<laughs> พ่อเอาพระไตรไปเต้นต่อหน้าหลวงพ่อเนี่ยโคตรมึนอ่ะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ สิลูก <laughs> หลวงพ่อไม่ได้ยินเอาใหม่สิ <laughs> สาธุ